ประกอบ ตัวสุดท้ายนะจ๊ะ ตัวสุดท้ายมอเตอร์จีน อันนี้ลูกค้าไม่ได้เอาเฟืองสายมานะคะ ช่างใหญ่ก็ไม่รู้ว่ามันจะอยู่ข้างไหน ให้ลูกค้าไป
ไปลุกเอา
กลับเอาเองนะจ๊ะว่ามันอยู่ข้างล่างข้างบนอยู่ตรงไหนก็ไม่รู้นะคะ
อืม
ช่างใหญ่ประกอบไปให้ใส่ซีไปให้ แต่ไม่รู้ว่า มันอะ เฟืองสายมันอยู่แบบไหนหรือว่าอันนี้มันอยู่ตรงไหนแบบไหนก็ไปกลับเอานะจ๊ะลูกค้า เพราะว่าช่างใหญ่ก็ไม่รู้ เพราะเขาไม่เอาเฟืองสายมาให้ก็ไม่รู้จะใส่ให้แบบไหนนะจ๊ะ นั่น เดี๋ยวต้องโทรไปบอกลูกค้าว่าลูกค้า ขยับฝาเอาเองนะจ๊ะ เพราะว่า ช่างก็ไม่รู้เหมือนกัน
อืม
ช่างก็ไม่รู้นะคะว่ามัน จะอยู่ตรงไหนเฟืองสายอยู่ตรงไหนอะไรอยู่แบบไหนก็ไม่รู้ ช่างก็มั่วๆเอานะคะนี่ เพราะตัวนี้ไม่มีเฟืองสายก็มั่วๆเอาไปแบบนั้นเลย นั่น มั่วๆเอานะคะ มั่วมั่วมั่วเอาเลยมั่ว
โควิดพันใหม่วะ กินเหล้าแก้วเดียวกัน
ได้ละคราวนี้ขยับซ้ายขยับขวาขยับหน้าขยับหลังตืดตืดตัดตัด
อืม อืม
เอาแผ่นบางๆนี่ใส่บางสุดเนี่ย อันนั้นก็เยอะเกินไป
เออที่รัก ไม่ใช่โอ้ พอดีแล้ว อืม
อ้าวทำไมเอาใส่ไว้ข้างนอกแบบนั้น
กันน้ำมันออก
อ๋อกันน้ำมันออก
อืม กันน้ำมันซึมออกหาเฟืองกันจระบีซึมเข้าไปหาบูท ใช่
กันจระบีเข้าไปหาบูท
อืม มันจะทำให้บูทแห้ง
จะทำให้บูทแห้ง
ให้บูทติด
ทำให้บูทติด
จระบีพอมันแห้งแล้วมันจะจับกันเป็นก้อน เพราะอุณหภูมิถ้ามันร้อนๆจะละลาย จระบีผสมกับฝุ่น เกิดการแปรผัน กลายเป็นของแข็ง จะจับแกน
เอาตัวผิดมาใส่หรือเปล่าวะไหนดูสิ หนาเท่าไหร่น่ะไหนไม่ดูหน่อย
15
อ๋อหนา15 48เออใช่ตัวนี้แหละ อันนี้ตัวน้อยนิดก็เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวมาทดลองให้ดูกัน3ตัวเสร็จแล้ว เดี๋ยวส่งกลับให้ลูกค้านะจ๊ะ ขอบคุณนะคะที่ส่งมาให้ช่างใหญ่สายลมได้ทำกันเนาะ
ทำให้เป็นวิทยาทาน
ทำให้เป็นประโยชน์เล็กๆน้อยๆสำหรับคน
ประโยชน์ต่อช่าง ใหม่
ที่ทำไม่เป็นยังไม่เป็นพลาต่อก็ ต่อแบบนี้แล้วก็เสร็จแล้วก็ หา บูทเก่าๆค่ะมาลองนะ มาลองตอกไม่งั้นเดี๋ยวแกนมันจะคดนะจ๊ะทุกคน เนี่ยค่ะตอกแบบนี้นะคะ ไว้ดูคลิปต่อไปนะคะ เดี๋ยวจะมาทดลองให้ดูนะคะว่ามันใช้ได้หรือเปล่าเนาะคะ ดูให้จบนะคะ คลิปอยู่หน่อยเดียว สวัสดีค่ะ